ซูมยังไงให้ไม่โดนวะใช่ พี่ครับผมไปสัมภาษณ์งานมาเขาถามว่าถนัดด้านไหน ผมเลยตอบไปว่าถนัดขวาครับนี่เป็นไง
ฮะ
เออ
อืม อืม เหนื่อยหน่อยนะ
ลูกชิ้นทอดกับไส้กรอกทอดชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไร
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
คุณมอคค่าเขา ส่งมา ส่งคำถามมาทางบ้าน
อ๋อ นี่
ตอบว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็นคำถามคุณผู้หญิงกู
No mountains are too high to climb.
จะช่วยตอบ แต่เป็นคำถามคน้ดูเฉยๆ
โอ
นะได้ปะ
โอ้ โอ้กูลาออกจากการเป็นเอลสู
คุณว่าวยับเหรอ
สามนัด ไม่โดนสักนัด ทอดกันน่ะเพื่อน จะลอง จะล่องจะล่อง ทอดกันยังไงไม่โดนนี่
My wings grant my people and I hope.
เลย แบกไป แต่เท ยังนิ่งอยู่
อยากอยากอยาก ยืนซูมให้ดูด้วย
These chains cannot keep me down.
แครี่ หลอก หลอกให้มันเดินเล่น
The wind is at my command!
เฮ้ย แก คนนี้เข้ม
I will finish what I started.
เดินอ้อมอ่ะ
พอแล้ว ปังอ้าว แม่ง เงือบเลย <laughs> วันเดอร์ดึงกลับมากูซูมไม่โดนเลย ใช่แบบ
My wings grant my people and I
เฮ้ย
มาช่วยเพื่อน
hope.
ก็มาดิรออยู่เลยก็รออยู่เลย กำลังรอจังหวะนี้อยู่เลย
ดีนะ
วันเดอร์สวยวะ
ดีนะมาทันไอ้เหี้ย
งั้นตอนเมื่อกี้แค่วันเดอร์ก็น่าจะพอ ขอให้กูรอดน่าจะไม่ได้สอง
These chains cannot keep me down. The wind cometh!
ศูนย์กูเป็นอะไรวะวันเนี้ย
Those who are higher
ไม่เป็นตามใจต้องการเลยวะ
fight!
ประกบ ขบแม่ง
The wind
ขบเบี้ยว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ปัก ทำไมไม่ถอยเลยวะ เต่า
No mountains are too high to climb.
เสริม เหลี่ยมแก๊กมันเอาอยู่
โอ้โห
วันเดอร์รูนอะไร ถ้าเข้มๆก็ เจาะร้อยเลยครับผม
น่าต้องรีบๆบินว่ะเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้วะ
My wings grant my people and I hope.
ดูเลือด
Ultimate.
<laughs> ดีนะกูไม่กดตีสักทีเลย ใจได้วะใจยังได้
เหี้ยป้อมล่างระเบิด แล้ว
These chains cannot keep me down.
ด้านล่างเลย ถ้าได้ป้อม ถ้าเป็นอีก
The wind is at my command! No mountains are too high to climb. The wind cometh!
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
เอาตัดเลือดไหมเนี่ย
ยิงกูยิงไม่โดนเลย
มานา ยิงนี้ก็ขู่ไง
The wind.
เกมกูยิงโดน
My wings grant my people and I hope.
กูยืนโผล่พุ่มแล้วนะ
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
เรื่อยๆขึ้น บน ขึ้นบนเยอะ
Retreat! Ultimate!
The wind!
An enemy has been defeated. Double kill!
เฮ้ย อุ้ยโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
No mountains are too high. The wind cometh!
Bloodbath!
Away with the wind!
สวยจัดเลยวะ เออ เกือบแตก โดนแล้วโดนแล้วซุมโดนแล้ว ดอยชอบกินชาบู พี่ดอยกำลัง
The wind is at my command!
กินคลีน
My wings grant.
ดอยกำลังเข้าฟิตเนส
Kratos has been defeated.
ฆ่าล็อกซี่ได้วะ
These chains cannot keep me down.
An enemy has been defeated.
ซูมยังไงให้ไม่โดนวะใช่
Dominating.
Blast off!
แล้วก็ตกใจ
Coming!
Your team has destroyed a tower.
บักวะ กูบัก
บักแล้ววะ
เส้นทางตลอดเวลา
Your team has destroyed a tower.
โอเคฮะ
I will finish what I started.
ไม่ได้ทำล่างไม่ได้ทำกลาง
Legendary!
กูย่องมาบนอย่างเดียว ยอมแล้วทำ
ครับผม ขวา
กูเห็นเขาชอบกิ้งก่อน
Those who are high above
เข้าไปฟาร์ม
do not hear the
<laughs> กูโดดใส่
This is the source of
อ๋อกิ้งแล้วฟาร์มอะนะ
เออแบบกิ้งมาเคลียร์ป้อมอะไร <laughs> กูเห็นมาเป็นเส้นเลยก็โอเคน่าจะชัวร์
เออ
<laughs> หมายถึงน่าจะตายชัวร์นะ เหี้ย พุ่มปริศนา
No mountains are too high to climb.
The great dragon has been summoned!
เต็มหน้ากูเลย
Rally!
เข็มเกิน
อื
These chains
มโดนอะไรกันวะเนี่
Your team has destroyed a
ย
now.
tower.
เศร้าอ่ะทุกท่าน
The wind coming!
เวียไม่
ก็ได้จัดการเก๊กตัวนี้ที ยืนโป๊กไม่สะดุกเลย
บานหมดแล้ว
An enemy has been defeated.
ยังไงสตาร์มันก็ยังโกง
I
Your team has destroyed a tower.
กว่าล้อเลี้ยว เยอะอยู่ดี
hope.
คนละสเกลลิ่งเลยวะ
Coming!
Bloodbath! Your team has destroyed a tower.
I will finish what I start.
Shut down.
แต่ได้สวย
เอาไว้ละเพื่อน
แย่แล้วโอ้ โห แม่งเอ้ย
<laughs> ลากไกเฮียแล้ว
An ally has been defeated. Eight.
เหี้ยรอ
Ultimate. Double kill. Victory.
มาวะวันนี้
เมื่อวานก็แบบนี้เพื่อนสองตาแรกชนะ
อ๋อใช่เหรอ
แล้วก็แพ้ห้าตาติดใช่
แต่วันนี้กูเล่นเครื่องไม่ตกเลยนะต้องมีเลิกงามยามดีกูว่า
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน